We, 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 we,
We, we, we, we.
นี่เป็นเวลากี่โมงคะ กี่โมงแล้วเต็ง หกโมงสี่สิบค่ะ เดี๋ยวก็ต้องไปขึ้นเครื่องแล้ว แต่ว่าหิวมาก ขอหาอะไรกินก่อน ขึ้นเครื่องครั้งแรกก็มาค่ะ เมื่อกี้ถาม พี่ที่เคาน์เตอร์เวอร์ว่าหนูต้องหนูต้องทำไงต่อคะ เราดูกันเด้อกรุงเทพฟอร์ก ที่นั่งรอรถแท็กซี่ สุด มือแรกที่กทมกับคุณการ <laughs> editor ของเราในอนาคต อันนี้นี่คือไม่ให้มันจ่ายนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าค่าตัดต่อนี่ <laughs> คลิปนี้คือมือนี้นะคะ เป็นค่าจ้างของน้องการ น้องการกำลังหาเงินค่ะ editor คนเก่ง ติดต่อมันได้ เดี๋ยวดีไม่ดีก็ต้องดูในคลิปนี้นะคะ โอ้ย อันนี้ใช่คนเมื่อกลางวันหรือเปล่าคะ ขอโทษที
ใช่เหรอคะ
ใช่อ่ะ
I don't know.
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย เดวันในกรุงเทพนะคะ มาถึงก็กินข้าวแล้วก็หลับ ไม่ได้ทำอะไรเลย เราจะดูว่าวันนี้เราจะได้ทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะเล่าให้ฟังว่าที่จริงมีผู้ปกครองถามว่าครูโบครูโบลาออกทำไม นี่ก็เลยตอบผู้ปกครองไปว่า อ๋อ ครูลาออกมาเที่ยวค่ะ ครูจะไปเที่ยวก็เลยลาออก อืม และอันนี้ก็คือตอบโจทย์การลาออกและมาเที่ยวแล้วก็ใช้เงินที่แท้ทรู อันนี้คือเค้กฝัดหรือฟักหรือฝัด ไม่เล่นเนาะ อันนี้คืออิสระ เขาบอกก็ถามว่ามันแตกต่างจากกาแฟธรรมดายังไง ตอนแรกจะสั่งอะไรนะไทยที เท่านั้นแหละ อ๋อ มันเป็น signature ของที่นี่ก็สั่งหน่อยปะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ อ้าวยังยังมีอีก
นี่มีคุณนายมาบันไดไหนนี่
เรา มาได้นะมาได้นะ
คุณนายบอกเห็นบันไดแล้วโอ้เยอะเปลี่ยนร่างตึก
ไปอีกเหรอ
จะบอกนะขึ้นอีก
เป็นการมาร้านเหล้าที่กรุงเทพครั้งแรกชื่อว่าร้านคุณปู่ เออถ้าเมานี่คือตกบันไดอ่ะ
มันมันอันนี้
ตอนนี้คือเราจะมาดูว่า ร้านนี้จะตอบโจทย์คนเมาจริงไหม เราจะไปดูว่าคนเมาลงชั้นสามจะเป็นยังไง
บ๊ายบาย
สามชั้นเอง
บรรยากาศเป็นไงบ้างคะที่นี่
ก็ดีบรรยากาศดีมาก
ดียังไง
ไม่รู้
มันดีอย่างเดียวไม่ได้มึงต้องลงรายละเอียดสิ
คือคือเพลงดี
ต้องถอยหลังเดินด้วย
พอถึงอันนี้เราจะ
เพลง เราจะไม่กิ้งลงไปนะคะ
อ่ากิ้ง
อยู่ใน Everything is mine นะคะตอนนี้
อ่ะลองดีๆนะคะ จะจะหายเมาหรือจะหัวแตก
เฮ้ย ระหว่างชน
ชนอะไรคะ
ถ้าเป็น ชลบุรีป่ะ ไประยองได้ไหม
อีเซน อะไรอ่ะ
ตอนขึ้นดูจะหนักหนากว่า
หนักหนายังไงอ่ะ ต้องขึ้นอีกรอบ
ก็ พอแล้วป่ะเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าคืนนี้เราพอแล้วบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่แนะนำร้านนี้เหรอ
ฮะ
ไม่แนะนำร้านนี้ก่อนเหรอว่าอยู่ตรงไหน
อ๋อร้านนี้อยู่ตรงไหนอะ
ลาดพร้าว
ลาดพร้าว
อาพาไปดูป้ายหน้าร้าน
ทางขึ้นตรงนี้ ร้านชื่อว่า ลาดพร้าวสกายบาร์นะคะ rooftop เฮ้ย fourth floor อยู่ชั้นสี่ค่ะที่จริงแล้วมันอยู่ชั้นสี่นี่ทางเข้าเป็นแบบนี้เลย ย่า
จะเหมือนอะไร
จะเหมือนแบบตกไดอากอน
เอออ่ะไปตอนนี้ต้องกลับละ
ไปตอนนี้กลับแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ก่อน bye
ไม่ใช่ไปตลาดห้วยขวาง
เอาไปตลาดห้วยขวางก็ได้ไปมันมันบอกจะไปไหนก็ไปตรงนั้นแหละ bye เออไม่เคยเห็นเอิร์ธอะเป็นอยู่ในบทบาทผัวที่มาซื้อข้าวให้เมียจบไหม
เอิร์ธคือใคร
เอิร์ธคือชะนี
ที่จะกิ้งเมื่อกี้
ฮะ
ที่จะกิ้งเมื่อกี้
ใช่ที่จะกิ้งเมื่อกี้ สติยังมีสติยังมี
โอเค อ่ะโบกแท็กซี่ครั้งแรก ลองสิ
ไปดูกันปะ หนังฝรั่งโบกแท็กซี่โบกแท็กซี่
ไปยังไง ใช่ยังไง
นี่นี่นี่มือมือมืออย่างเงี้ยอ้าว
ต้องมีเสียงตีหนีดไหม
ไม่ต้องเฮียเฮียจอดแล้ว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 
ไม่ จับปะ
จอดแล้วจอดแล้วจอดแล้ว
เออวะ ไปไหนบอกเขาด้วย
ไปไหนไปห้วยขวาง
ตลาดห้วยขวาง
ไปตลาดห้วยขวางค่ะ บอกแท็กซี่ครั้งแรก
ไปทำอะไรตลาดห้วยขวาง
ไปซื้อเสื้อเพื่อจะไปบดบดร้อนๆในวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เป็นวัน
วันเกิดของอีเอิร์ธที่จะกลิ้งลงบันไดเมื่อกี้ วันนี้มีคนเคลมมาว่าจ่าอูเมืองจ่าอูเมืองก็เลยบอกว่าเอ้ก็อยากรู้ว่าจ่าอูคืออะไร ร้านหมูกระทะที่เปิดกลางวัน ถึงกี่โมง สี่ทุ่ม
สี่ห้าทุ่ม
เออเราจะมาดูกันว่าที่อีแม่เอิร์ธเคลมนั้นมันจะเป็นยังไงนะคะ
ถึงสี่ทุ่ม
แม่บอกอะไรเป็นหมูกระทะที่
แม่ว่าแดกเป็นหมูกระทะที่อร่อยชิบหายสัตว์กู
ยื่นตีนมากันเลยดิ
ยื่นตีนมาก่อนสิอ่ะจะจะรอดูว่าใครจะกลับตีนใครบายใช่อันนี้คือเซตสามร้อยก็จะได้อันนี้ แล้วก็น้ำ
โบหลบหลบ
ไม่อยากสั่งเพิ่ม
ยั่วๆไปเลยจ้า
ต้องมาด่ากูบ้าหาครับโลก
รีวิวจากอูที่เอิร์ธบอกว่าต้องเอาตีนกาบเลย หมูคือนุ่ม เด็ดตรงน้ำจิ้ม เอ้าพอดีคำอะไรนะ จัดให้พอดีคำ
จะอู้
จะอู้ เอ้า กิน
พอดีคำ เชียบ
อร่อย ต้องกลับ เลือกจากวัวตีนมากราบดิ
แม่เอาไหมเนี่ย แม่เอาไหม แม่เหงื่อแบบ เหงื่ออะไร
หวัดดีทุกคน เราก็จะว้ามาตอนกลางคืนแบบนี้เลย นี่มาพามาเที่ยววันเกิดแม่ วันเกิดแม่ ค่ะ นั่นแหละ แล้วเราก็มาอยู่ที่เดโม first time at demo ของเรานะคะ ก็จะแต่งตัวเบาๆ ตัดเข้าในลง channel มึงหน่อยได้ปะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เจเจ หรือว่าอะไรนะ ตลาดตลาดจตุจักรนะคะ ตอนนี้คือคุณแม่จะพาไปกินส้มตำมาถึงก็ต้องกินก่อน เพราะว่าเมื่อคืนแฮงหนักไปหน่อยจากเดโม นะคะ ยามเย็น ตอนนี้ช็อปจน หิวน้ำเวอร์ แต่เราก็จะไม่ท้อนะคะ เราก็ยังจะเดินหน้าช็อปต่อไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่สนใจนะ ชาว Facebook เราจะเอาไปขายให้ท่านนะคะ ไม่ต้องกลัว บาย มืดแล้วคนก็ยิ่งเยอะกว่าเดิมไปอีกค่ะ โอ้ยเสื้อแดงนั้นสวยเวอร์ย้อย เห็นไหม เก๋ๆปะ วันนี้ก็ได้ของมาเยอะมาก ฝากเพื่อนถืออีกด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ขอตัวกลับก่อนเพราะว่าหิวมากๆเลย ก็มาดิครับ
นี่ครับคนถือกระเป๋าเจบูครับ
คนถือกระเป๋าเจ๊ค่ะ ส้มตำยั่วๆจ้ะ อันนี้คือตำหมูยอสุดเด็ดที่เออชอบมาก ปูแปราตรงนี้คือ ร้านอะไรวะ แซ่บซูด
แซ่บรูท
หลังยูเนียนมอลล์ค่ะ เพิ่มอีกหนึ่งอย่าง ต้มแซ่บยั่วๆ อืม ได้ วันที่สามในกรุงเทพมหานคร สวัสดีค่ะ วันนี้เริ่มวันที่สามที่ River มาแบบงงๆแล้วก็มีเสื้อทีมด้วย พูดเลยว่าวันนี้เป็นการมาที่มีเพื่อนเยอะที่สุดในโลก เพราะว่ามีทั้งหมดห้าคนนะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าข้างในเป็นไง
ไปกันเลย
คืออันนี้คือตั๋วที่เราได้มาแล้วเสร็จแล้วเราก็จะให้เขาติดให้ คุณองครักษ์ ช่อน
เดี๋ยวรอโคกก่อน
เสื้อกรุ๊ปช็อตกรุ๊ปช็อต อ๋อ ดิมเวอร์ ก็มาดิครับ อันนี้คือแผนที่ที่เขาแจกให้ ตามนี้
เราจะพาทุกคนไปที่ประตูทางออก
ไปทางอ้อเราไปเราจะไปประตูทางออกก่อนเลยจ้า วันนี้เราจะมาทำอะไรนะคะ อ้าวอีสานพอถึงหน้ากองไม่เล่น
มันมันจะไม่ตลกแล้วไม่เอาไม่เอา
มันจะไปตลกอเหรอ
เมื่อกี้อีการขาลอยแน่อีการตัวลอยแน่
ทำไมหรอจะด่าเพื่อนเตี้ย
ไม่มึงมันลอยจริงกูยังลอยอ่ะ
เอ้ยมึงเราจะไม่ถ่ายกับพวก
ค่อยไปถ่ายขากลับก็ได้โบตอนนี้ไม่มีแดดนะ
โอเค ก็ต้องมีแดดป่ะถึงจะสวยอะถ่ายรูปอะ
แล้วพอถ่ายตอนเลิกคือมืดแล้ว
มืดแล้ว
ไม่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 
หน้าก็มันแล้ว นี่นะคะกรุงเทพมหานคร
อันนี้นะคะเสื้อติดโคย
เหมือนจะออกอากาศไม่ได้ อันนี้นะคะ
เซลค่ะ เพราะว่าขาย
ขายอะไร
ขายไม่ออกค่ะ
ขายถูก
เซลล์ขายไม่ออก
อันนี้นะคะ
อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
original ค่ะ
นมใหญ่มากฟองน้ำเต็ม
อันนี้คือ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเฮ้ยรู้สึกจะเสียงดังที่สุดในดรีมเวิลด์ป่ะ
ไม่เป็นไรแกเรามาครั้งเดียว
อ๋อที่ผ่านมาคือลืมกดอัดไม่ใช่ นายกัน
นี่จะ
บ้านของโบ
บ้านของโบ บ้านยักษ์จ้า บ้านโบค่ะ บ้านโบค่ะ เหมือนในทีวีเลยอ่ะ ทำอะไรแม่
น้ำยักษ์เหม็น
อ๋อดูสูงขึ้นมาเลยจ้า
เรามีเครื่องเล่นหน้าหวาดเสียวแนะนำที่สุดในดีโบคือสไลเดอร์นี้
สไลเดอร์ คือหัวเสียวสุด
คือสไลเดอร์นี้เลย การจะเล่นการจะเล่น
กลัวไหมกลัวไหมกลัวไหม
น่ากลัวมาก
เสียวได้ตอแหลมาก กูงง
เสียวไม่ได้แบบนี้นะ
โอ๊ยทำยังไงเหรอ
เสียวใช่ไหม
ต่อไปไหนคะ
อะไรวะจะไปไหนวะไปถ้าไปเครื่องเล่นแรกจะเป็นเฮอริเคนเลย
ไปค่ะเฮอริเคนก็เฮอริเคนก็มาดิครับเครื่องแรกก็มาดิครับ ก็มาดิครับโอ้โหเครื่องแรกของเราก็คือเฮอริเคนโอ้โห ไปเฮชิวิตตูตูตู โอ้เย่โอ้เย่ พกเลยคะพกเลยคะยาหอมแล้วจ้ะ มัดผมเถอะ ไปเฮชิวิตตูตูตู โอ้ยเอี้ยหัวเราะจนเหนื่อย
ไอ้หัวไอ้หัว
สุดสุด ความรู้สึกของเครื่องแรกเป็นไงบ้าง
สนุกมาก
หัวเราะกัน
ไม่เสียวเลย ไม่เสียวเลยเอาอีกเอาอีกเอาอีก
กูหัวเราะจนเหนื่อยอ่ะมึง
ขอเสียวกว่านี้
เหนื่อยเว้ย
ดิ้นแบบดิ้นแบบพอ
พอ
หยุด หันไปข้างนอกพอแล้ว
ก็มาดิครับบ้านผีสิงอ่ะก็มาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห้ามบันทึกภาพค่ะบายออกมาแล้วจ้าบ้านผีสิง
มีการค่ะมีการ
ย่าเสียงดัง เป็นประจำค่ะที่การดังสุด
ไม่เห็นมีหีอะไรเลย กูก็ก่อยเออ
อาการเต้น เต้น เออเต้น เอาเต้น ไวกิ้งแล้วไงต่อ
อันนี้พันพัน
ก็มาดิค่ะ เป็นไง ไวกิ้งไหมล่ะมึง อุ้ย
ชิวชิว
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ชิวชิว
ชิว
We, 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 we.
We, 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 we.
It's the one and only Eagle Double G.
We. We. You know the West Coast is back for all you suckers.
Top off, at all, yeah, I'm burning it up. D P G C, you should be turning it up.
จะเล่นรถไฟเหาะสามรอบ
เอารถไฟเหาะก่อนไหมล่ะ
การบอกว่าจะรถไฟเหาะสามรอบกูจำได้
อ่ะมันต่อคิวให้ถึงสามรอบเลยคนเนี้ย
สานฝันน้องการรถไฟเหาะสามรอบ
โอ้ยหนุ่มเลย กูไม่อยากเป็นคนเสียสละ
สามรอบนะ
สามรอบ แต่มันไม่ได้น่ากลัว
ร้อนมากแต่ก็ต้องทน พอซื้อบัตรตั้งหกร้อย ต้องคุ้มปะแก มาสนองนี้น้องการสามรอบค่ะสามรอบไม่ใช่อะไรนะคะ โน่น ก็มาสิครับ
เป็นอย่างครับ
เหมือนจะไม่ เล่นมาคือเนาะอันนี้สนุกสุด
สนุกแต่ว่าแต่ว่ามันแป๊บเดียว
มันกระตุกกระตุกอ่ะ
เออมันมันไม่กูนึกว่ามันจะคว่ำหัวเราอะ
กลัวมันกระตุกเกินไป สรุปที่กูชอบที่สุดก็คือ
รถไฟเหาะแหละ
ไม่ใช่อันแรกอ่ะ
อืม
ดูน่ากลัวแต่มันแบบเอ้าสนุก
กูนั่งหัวเราะสุดเลยอีเฮอริเคนเนี่ย
แต่ไวกิ้งไม่เอาแล้วนะ
วันนี้เรามาในลุยไหนคะคุณแม่
ของกูโคบอ่ะ
ลุยอ่ำเกียง
ทักทาย เอฟ ซี หน่อยทักทาย เอฟ ซี หน่อย
ลุยเกียงคืออะไร
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อหนูรัต
อายุยี่
สิบห้าปี
สิบหกปีแล้ว วันนี้มาในลุยแค่ปานานา
ลุยคืออะไรวะ
ลุก
ลุก
แพนเค้ก รูปอะไรวะ รูปอะไรวะ
เคโล
เฮโร่เหรอ
ไม่ใช่
คูณตัวเฮียหนึ่ง
Next station Grand Canyon ตอนนี้เรากำลังจะเล่นแกรนด์แคนยอนและมันเปียก และเราก็ไม่มีเสื้อกันฝนนะคะ เราจะมาทำ challenge กันว่าเราจะขอเสื้อกันฝนได้หรือไม่ ปกติเราต้อง เสื้อกันฝนจะเอาทิ้งเหรอ เอาส่วนมาเหรอ ไม่ทิ้งเหรอ
พูดพูดเขาว่าไงเขาว่าไงเขาว่าไง
เขาว่าไงเขาว่าไงเขาบอกว่าเอามาเองส่วนตัว
ขอบคุณเขาไปยัง
สรุป challenge เสื้อกันฝนก็จบด้วยตรงนี้